สวยจังเลยอ่ะ เสด็จพ่อ
เฮ้ย มึงเล่นอะไรของมึงวะ
วันนี้กูก็ได้
โอ้มึงได้มาคนอัน ขอบคุณค่ะขอบคุณ
เร็วๆสิน้องให้เร็วๆเข้า เร็วๆเข้าน้องให้
ไปแล้วทะลึ่งว่ะ
สวยจังเลยอ่ะ
ไม่ต้องมาสวยหรอกมึงไม่ต้องมาปลอม
เจอเธอทุกคืนเลย
กูก็ไม่ได้อยากเจอมึง
เมินซะเถอะมึงต่อไปนี้จะได้เจอกูทุกคืนเลยเพราะเจ้าภาพก็ขอเรื่องนี้ยันปีเจ็ดศูนย์น่ะ เล่นซะให้บ้ากันไปข้างหนึ่ง
กูก็ไม่เหมือนเดิมแล้วตอนนี้
กูไม่กลัวหรอก ขอร้องเพลงคู่สักเพลงหนึ่ง
เอาอยากลองก็ลองดิมาวางเลย
เอานะ
เออ
จันทราลอยแจ่มฟ้าเด่น คืนเพ็ญมองเห็นเย็นตา กลางจันทร์คนเก่าเล่าว่าอย่าให้ตาคำหน้าสองคน
เฮ ฮารา บารายดา ไหน
ชวนน้องชมจันทร์เจ้าข้า จันจ้าขอข้าวขอแกง
ไหน ไหน ไหน
โอ้ย เฮ้ย ไปอะไรของมึงนาย
เขาตีเพลงแขกมาให้ด้วยน่ะ
มึงบ้าปะเนี่ย ก็กูรู้เขาตีเพลงแขกมึงอะร้องมั่ว
เออกู
มึงร้องอะไรของมึง
กูไม่เคยมั่วนะเขาฟังออกด้วยเนี่ย
ฟังออกเลยอ่ะมึงร้องใหม่เอาดีๆอย่าทะลึ่ง
กูไม่เคยทะลึ่งหรอก
อ่ะมึงร้องมา
เฮ้ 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 เบ อาเบนาเบนา อาเบนาฮิเบนาฮิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อาเบนา
โอ้ย ยัง แม่ไปตบมือให้มันทำไมอ่ะ
มุกเขาแม่ด้วย
นั่นเขาตบมือเท่ากับสนับสนุนหน้ากูเลยนะน่ะ
อะไรของมึงพูด
มึงทะเรื่องอะไรนุ่นมึงด่ากู
กูไม่เคยด่ามึงนะ
ก็มึงร้องเมื่อกี้เบลนาฮีเบลนาฮีคืออะไร
มึงก็ฟังมันไม่ใช่แหละมึงไม่รู้ความหมายไงที่มึงเอาเรื่องกูเนี่ย
เอากูจะไม่รู้ได้ไงกูไม่ใช่แขกนี่
อืม
อะไรคือเบลนาฮี
เบลนะ นาฮีนาฮีคือน่ารักน่าสวย เบลน่ารักน่าสวย
โอ้ นั่นสนับสนุนใหญ่เลย คือ เบลเบลนาฮีแปลว่าเบลน่ารักน่าสวยไม่เอาไม่เอาเอาเบลหน้าหวานดีกว่าหน้าหวานหน้าคม
แค่นั้น นาฮี เอาได้สิ
เอาหน้าหวานหน้าคมไม่เอาอย่างนี้
เฮ เฮ เฮ
เอาร้องไม่เอาลำได้ไหม
เฮ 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 เบ เบลนาสเตเบลนาสเต อาเบลนาสเตเบลนาสเต ไอเบลนาสเต
มึงเด็กส้นตีน
ไอ
มึงอะดิ กูรู้เรื่องนะนุ่น
มึง ไอ้ดูมันเนี่ยดูมันเอาเรื่องหนูแล้วหรือมันเอาเรื่อง
อ่ะมันคืออะไรเบลนาส้นตีนคืออะไรเบลส้นตีนอ่ะอ่ะอ่ะ
เบลนาส เต
แปลว่าอะไร
เบลหน้าหวาน หน้าหวานหน้าคม
ส้นตีนนี่แปลว่าหน้าหวานหน้าคม
เออ
ให้กูร้องชมมึงบ้างเด่
อ่ะมึงลองชมกู
เฮ
เอาลอง
ลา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  อิโนตะเลเน อิโนตะเลเน อิโนตะเลเนโนตะเลโนโต
นี่นี่
อะไร
นี่อันนี้มึงด่ากูชัดๆเลย
กูด่าอะไรมึง กูด่าอะไร
มึงว่าเนี่ยเขาฟังกันออกกันอ่ะ
นูตะเลนี่
อ่ะมึงว่ามึงพูดอะไร
กูบอกนุ่นตัวเล็กนี่ นู่นตัวเล็กนี่แม่ นู่นตัวเล็กนู่นตัวเล็ก
อ๋อรุ่นตัวเล็ก
นู่นตัวเล็ก
ไอ้นี่ขอโทษทีขอโทษที
เออ
ขอโทษที
เดี๋ยวก่อน
ไม่รู้จริง
เดี๋ยวก่อนเบลไหนเดี๋ยวเข้าไปจะเตะให้เยี่ยวแตกเลยก่อน เดี๋ยวก่อน หายอาจารย์เพิ่งลงหน้าหน้าทองมาให้เด้อ ไอ้หนูตื่นลูกหนู หมดอนาคตแล้วอ่ะร้องนี่มันหลับดูพวกเราอ่ะ
มึง มึงเล่นยังไงให้น้องรับวะ
มันง่วงมันง่วงหันหน้ามาคุยกัน
อย่ามาแตะกูแล้วกูฟันหน้าเลย
เร็ว เร็วนิดเดียว
หืมหืมหืมเอาไหมเอา
อย่า หันหน้ามาคุยกัน เธอ เธอเก็บแรงไว้เล่นพรุ่งนี้มั้ง ทำอะไรอ่ะ
ประทับตา